สบายดีลูกค้าแต้เศร้าเลยเบิร์ดทุกคนวันนี้ทเทพเจริญทรัพย์รถจกรถด,ด้ามมาเหตุเรียกอยู่ข้างของหมอร้อยสเตียงมาแต่เศร้าๆเลยยันรถติด ไม่ะนี่ซ้ำนี่มอชุกเว้ลยอะไรเดี๋ยรถนี่มาโถมคุมซ้ำทิศลางกันมานะคุดคุมนี่แหละวันนี้มาโถมคุมโอ้เก่งไรเก่งไรเสร็จแล้วไวออกกับชาสัมพันธ์เนาะูีค้าท่านใดสนใจ เรียกน้อยนะนี่ต้องเอารถจกน้อยมาเห็ดราคากับประยัดประยัดงบประมาณมาเห็ดแนวอ,อื่นรถใหญ่มาเห็ดบ่ได้เข่าหอมน้อยหอรใดูสุ้าสนใจเ้วโทรมาทักกันรถเรโทรละแม่นส2งสองศูนย์สองแป,ปแดหแปดวทแเราทแมนศูนย์สองศูนย่นย์สองเก้าเก้า โทรมาล้มกันผมบริการว่องไว้ทันใจคทหาโมงหายามเห็ดกอนโมงกอนยามเลยเห็ดแล้วละแล้วจังไหนก็นจะได้เห็ดดีดีสบายสบายเข้ามาถมคุมพืดนี่แหละรือว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วบ่ม,มีเวียกเอารถยกไปเห็ดกัญยา ขอใจในสิ่งที่หับสมหับฟังอยู่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อฝากช่อง YouTube รถจกรถดามเทพเจริญศักดิเด้อง <c oughs> ่ายโม่ <laughs> พอขอบใจเนาะ